เปียกกันเนอะตอนบอไปเลี่ยงหวัดผลบ่ตกพี่น้องไหมกราบสบายดีและสวัสดีผม่พี่น้องกันเบิร์ตสุข,ขสุขคนบัวชาสินประเทศต่างประเทศกะยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องมาบนบันปีกแด้ะพี่น้องเนาะ โดยมันนี่กับมาบ้านน้องอึงพี่เก่าคือเดิมพี่น้องเลยมาพร้อมสายฟ้าสายฝนน้องเนะาะมาเบรคกันละแต่โขบ,บมาเนี่ยมันก็แล่นก่อ,กอยมันก็แล่นอะไรละ่ะอ่สาสปาดีล้ล่ะอ่าเดี่ยงแต่ลวนนะอ่าโดยอ่าคือเงียบเงาถ้ามันนี่ไปใส่เบิ้ล ไปเชื่อไกลนะไปเชื่อตะเวนเถอะพันจิจับพันจิจับเห็นได้อยู่ติออืโดยื้อชืนะ่อทั้งบ้านไหนนะบ้านหนอ,องพืพ้น่ะคนโทรมาบอกเป็นละเป็นลออ๋อชื่อนี่ออไปกับเอืองกับแม่สามคนห่ะสี่คน มันนู่ยก็ไปวะอ่าแม่ก็กินมะกระบกพี่น้องไงเนาะจะเลี้ยงตะหึงหรือว่ไอ้หากระลี้ยงะหากรเรี่ฝนโตคำจำเนาะขนโตหนีๆอยู่เดียวนี่ตกแห้งว่าคืนนี่แห้งหน่อยนึงแห้งหน่อยนึงอากาหออ่ากินมะกระบกเนาะมันก okay. น็ก like ินค right. <on> ืองัว <commer> น <del ete> ี่เนาะ กินคืองัวนีลยบ่งๆเขาผโอ้โหมันเข่าอันอันชวนนะน่ะมันเข่าไอ้ชวนมกทั่วแล้วนะต้องซื้ออันนั่นั้นเลยซื้อผ่าอย่างเอื่นผ่าสแลนมอมาอ้อมมันจังโมหายมันเข่าซื้อตัวสีดำมาอ้อมไว้เวลาเดียงเบ้เนาะมันจังโมเล่นเข่าผมอือโอยสร้างกันยังโมมาเนาะเพราะว่า อ่าน,นั้นเพญางูไม้ทรงชับไม่เสลาหนะทางลุงเพิ่มมันสั่งแต่ว่านี่บพยังบไมาพี่น้องเลยเลยยังบม่ได้นั่นเนาะ,ะชวนบล็อกนี่กรบมาเชียงเพิ่นสั่งมาหกร้อยก้อนเนาะ,ะเดี๋ยวบะบุญก็สีสั่งมาเพิ่มอีกพี่น้องเลยมีตังแม่เพิ่น,นฝากเงินใหม่มาบ,าบุญสั่งบล็อกอีกพี่น้องเลยเนะาะเพราะว่ามันบ่พออยู่แล้วพี่น้องเลยเลยสั่งบล็อกมาอีกเนาะ อ่าส่วนเรื่องเงินค่าส่งค่าสร้างนี่ยัพงพันนี้พี่น้องก็มูว่าทางไรน,นี้เนาะโดยอ่ะได้สำหรับเอาสำนักก่อนนะพี่น้องเลยอ่าทางน้องอึนกับไปซื้อไก่นะพี่น้องเลยกับเมย์กับน้องนุ้ยส่วนน้องก้อยก็เรี่องแเะเรี่องแพะะอภอกระกัส่วน,น,อ,กกอ,นอัอนอน,อนั้นพักเนคนขะึ้เกาเนาะอือ trên nhà này phần tóc chỉ bắn bò ăn bò hai mắn hôm ma thằng này ô bốc luôn nào luôn nào ô phần tóc đi nó hả to tạm long nó โอ้แห้งอดีเ่าคืนนี่แห้งเลยน้ำันนตกแ้าตกแไนเลยส่วนอันนี้ขึ้นไหมบอกว่าตกแห้งยังดีนี่เนาะตกทำนไปแล้วโดยสบายดีนะฮะสบายดีคนไปหาเลาะทั้งไหนก็ไก่นะไปบ้านน้องคือบน้องกอยะ เออไปนไปฝนกตกจชมเนาะเลยเรียบร้อยแล้วมาตากคนได้เพื่อนหาไก่มาต้มกินมั้ยฮะตวตอนมาเห็นส่วนกันยเยอะกำลังผู้เล่ยเล่ไปกี่ว่าไปอย่งเดีกี่ว่าไปซื้อของแบบไปซื้อไก่ก็ไปตะเวนได้หขนาดไปนะไปหาเหล่าซื้อไก่ถามเบิ้งไปทำเพื่อนเพื่อเพื่อนจะห้แต่นะไป็นหลอกมึงตัตให้ตั้งนาเพนเลยเลย เฮงคันหนำสองเออเออฝนตกมันไหลลงเนาะโอ้ฝนตกเฮงบุญยูจินขี้เกาฝนตกฝนตกฝนหำมันเลยแม่อ่าฝนเลยด้วยฝนกลับมาใครในนั้ฝนหำลูกถึงว่าเนะไปผู้ไรเราจุดจีหอดอันซานแยกป้อมเลยนะเป็นชวนกันนะยันบริการเนาะยันเราไปต่อเลยนะ อ่างนี้ละขายุณแล้วานี่ไปส่งวางสีมันสีฝนตกทำตอนนี้ได้ไปขายวัไกานะหมดได้ไปไปมันนี่ไปหาเล่าเนาะหานใหม่มาแกงยืมยืน้องอีกโอ้ยฝนตกเขาคมกันซะไหเขาได้เขาเขาคมกันที่นั่นงออกไปแล้ว khẳng hôm con ngon này gặp mẹ mày gặp hồn khăm phần, khám, phần. Ừ. hôm, hôm nữa coi đó, hả hôm con ba về tốt là phụ đi biển มันเป็นยังเป็นอะไรมีร่มอ้าวเนาะมารายการละบาทบ๊าใบขอ,อกเลยเพราพะว่าฝนตกพอเจ้าว่ะใบขอ,อก้อกขอกเพราะว่าฝนตกย่างยันมันเจ็บท้องบ่ เมนบอกก่อนป่ะปะ่ป้องเขาคอกปสิไลัยซอยอจะตุบอ่าตายโดนเ้ี<ะ>่พี่เจ้านี่มาบาอบุญกับตายพี่น้องเลยมาโตที่ว่านบาบุญขักแพงครับอ่า ซือสองพี่น้องเลยจักเพิ่นไปกินหีืยังแล้วมีเนี่ยตอดเพิ่ลเนาะตายใ้่ไเมื่อยังไม่เมื่อยถิ่มอยู่เมื่อก่อนพี่น้องเลยตอนมาบนบ้ากเพิ่นเหงาอยู่ประจอยเพราะว่า,า,าตายเลยมาบ,าบุนฝนตกแห้งขนาดเนาะอ่าน้องอึ่น ปล่อยเรียงทันีีห้องแห้งๆอยู่ลูกน้อยมันเพิ่นบ่ได้เอาไปลองดูอืมฝนตกทำนาอื่น uh กับหนุ่ยแล้วพี่น้องเลยโอ้แห้งจังบาลอ๋อโอ้ฟองโตแล้วไันไป อื <ừ> มอะไรก่อยเปียกแล้วเพิ่นหลายไม้บ่ฮอดทื่ออยู่อืมเพิ่นไปป้องขึ้นมาอยู่ดินนี่ก็ยุบลงพี่น้องเนาะฝนตกใส่ช่วงก็คือว่าโอเคอยู่เนาะฝนตกลงลงใส่มันสิได้แน่นนามันยุบกะเอาเฮาก็ส่วนตัวนี้ใส่ โอเคเดี๋ยวว่ามันลงแน่นดีใช่นหมอะอาไรไม่ใช่ละเปิดข้อก่อนบ่เปียกกันนะฮะเปียกกันเนอะตอนบ่อ่าบ่ไปเลี่ยงหัดผลบุตกพี่น้องไงบ่บุญมากเห็นคนเลี่ยงนะ,ะแล้วโหดเนอะผลตกพอดีอ ไลยมาไล่มาคอกคอกคอกไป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 เข้าเลยมันกะย่านผลขี้กันเนาะอัดอัดอืนอ่น,น,น,นยังเลี่ยงไหม มนี่ผลตกล่ะเปียกละปะมันกินมันกินเหรอว่นน้ำอือโอ้แห้งเข่าแห้งเข่าบัมนน้องเอ้ยอหึกินข้าวอะไรล่ะกินน้วข้าว นายเองกินข่ามั้ยฮะนายเองกาินนายเองกินข่ามั้ยยังไม่กินไ่ด้กินอืมปดแห้งขาแห้งข่าอะไรนี่นี่แผนลามาหามมื่อไงชาวบุญนากะบแบบนี้อืมชาวอาไยชาวบุญบอก โดยมากฝนตกครับเฮ้ยมากลุงเพิมลุงเพิมนอนในรถฝนฝนอยากนอนโอ้หนาท่วมเลยขวพอเบกนยังสอบักแปงบมักมูมันโยในตอนฝนตกฝนหนาหยุดร้อยอื่นเปียกแน่นอกก่อยเนาะตก้อตก โอ้ตกทัวร์มาได้เดี๋ยวนี้ฝนตกทัวร์มาได้หลายเลยฝนตกทัวร์ว่าเดี๋ยวฮะทห่อนนะเนาะเดี๋ยวนั้นมันก็มีฝนเหมือนกันเป็ดมันคือมายอมเข่าห่มเนาะมันห่อนปะฮะห่านบ่ะมันเป็ดป้อนเนาะเออความเป็นเป็ดก็ได้กจะเป็ดอะ ันนี้นะฮานอ๋อ,อ,อนี่เส้เนฮานวนๆยาวๆโอ้ยฝนตกจำพี่น้องเลยตกทำเห็ดยังไงละบานนี้สิไปใส่ไ้บานนี้ฝนตกแบบนี้ไปใส่กร่ได้เห็ดยังก็ร่ได้บานนี้เนาะพอสร้างเป็นมากอะเห็ดกระไรนี่กันแนละ้วบานนี้ฝนตก่นะเนาะ ครับอุปกรณ์ยังมากครบเนาะเลยยังไม่ได้มาเมื่อหน้าเพื่อนบอกว่าผมสั่งบล็อกมาเพิ่มแล้วอีกเนาะบุฟูบอเชียงสั่งไม่นั่นก้อนเท่ายไปแล้วสั่งมาเพิ่มอีกอ๋อทั้งพอเพิ่อนกันยังไงหมดหน้าอ๋อ มันมักเห็นแบบนี้นะนห่อนอนะ่นะคนบ่เอาันมักแบบขนคนนำถ่วมเะ ไนี่สิ่มอืี่ต้องบนหนกหเดินไหลายนีของร้อไหลอยู่แล้วนี่นะดินนี่นอนี่นนะฝนตกค่ามคุ้มือช่ำมันหนดสีดยามันกะไหลนี้วัดเขาใส่เสาเี้ยใส่้เ่าเนี้ยนำรดไปวัดอ จะหาข้างมันนะมาซักก่อนแล้ะหาข้างนันมาซักก่อนซักไอ้หมักหมกทัวหมักแกงซักไเอสกเอ้เลาน้อยเลยไม่ใหม่น่ะเาดิมาเสียบเสียบเสียบนี่ก็ได้แหละมันไหลออกนี่คืห้าต้องห้าลบ ปน,ปน้ำผลปลูกยากเลยเพระาะมัน mm hmm. หนึ่งมาขนาดสูงอยู่มันยังอยากบวมเลยนี่ hmm. คูนี่งามอยู่เนาะคูนี่ยังไม่ได้กินเมงยังไม่ได้กินคูนโอ้เป็นจังไรเนาะอึงกับเมบย์หน <c ười> ุมโตคำเน่ะเปล <c ười> ี่ยแท่เพิ่อนได้ใกล้จากผลมกากเ้อ <c ười> อันนี้อันนี้คือตั้งไปหาหรอหรือว่าบาไโทรเลยบ่เออไอดอกคนขาสายป๊บหนักเอหน่นี้าอกคนโต๊ะพุงมืดแนมุนฮะ้อนีไ้แน่ต้องีถ่วมัแทถ่วบ่ถ่วถ่วมันลนี่เลยถ่วคูมัเลยอ๋อ

พอดีแล้วมันตกอนาหัมมันอันเฮือนไออันอดินเขานะ่ะมันจังโยบลงมันจังแน่นมันจังโมแตกนะมองแล้วอาา่าภาวะภาวะชาวน้่มไปมาและโอ้หลายอีก,กแล้วเอามาน่ะดีแล้วมันตกใส่ระวังคนยังไม่ได้อันมุงหลังคานี่เนาะมันก็เตยว่ายโยบลงไปหลายอยู่นดำซึมลงไป เ้งเข่าห้งเขาฝนเศร้ากนไดจังเห็ดเหตอนนี้แหละมันแดดเลมันเห็ดสีแดงมัน้อนมันแดดมันแดแดดเตมันเย็นสีนาเหเลือกมันมืไงเลยเหตตอนนี้ตอนน้แดดเน ơi nó lười lẽ, nó này, toàn bột nhớ, đấy, trả hao còn rồi con, rồi, มาหาน้องหน่ยตัองอืงโอยูไปหาโลชื่อเป็ดกับกไก่ตเนาะงนี้บาทเลยนั่งชุดวมมีแล้วนี่เพงคณะป่าปะปลาที่เ่าเลยมาพ่อมาพ่อมพลนีดีมันนี่กัะไรโอ้จโอ้โลมจนอ่าจีฮัก กระบวกก็ล้นลงเใช่รือเจาะรถนี่กับล้นลงโอ้แม่นรถเปียกแร้บว่ารูเพิ่มนอนนี่รถนี่โอ้เออไปอ้าวแม่รถเปียกแล้วว่นี่พี่น้องเลยอ่าร้องเลยแห้งแค่นี้โอ้บรรยากาศตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย ไม่เห็ด่น้องเป็นอยากเห็ดตอนคนตกคนเน่มันแดดคนทอนมันไม่ได้เห็ดเนี่ยอ่าเห็ดอะไรอันทำพักนั้นหยาเพส่วนพี่น้องเนาะมันจะได้สวยได้งามคือกิ่นที่ไว้เนาะกันไงเราจะเห็ดช่วงมันบมดแดดช่วงมันบดแดดแต่ช่วงมันแดดแล้วก็บบเห็ดมันทอดอ่าให้มันบดมันหยางก่อนจะเห็ดหน่อย เอาแต่เนาะมื้อนี้ก็มาบ่พ่อน้องอึ้งกับน้งน่วยจ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาซื้อไก่เอาเนาะซื้อไก่ไปเวีดนี่ดีมื้อนี้โดยอะสําหรับมื้อนี้ก็ลาแล้วพี่น้องเอ้ยป่าฝนมาก็นําแห้งขนาดบัดนี้สําหรับคลิปนี้กบ่มีหยังลาพี่น้องเ้เนาะอ่าสิมาสั่งบ็อกในแต่กสั่งบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีทางแม่เพิ่นกฝากเงินม่บุญแล้วอ่า100ดอลเนาเอ้ยให้สั่งบ็อกเนาะ เดบิว่์หัวด้ะตะก้อนนะโอ้ยนะสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณทั้งพี่น้องตัวไอจีตุกท่านที่มารัทชมคีบาบุญตั้งต้นจนจบโดยวประกาศผู้ชนะของโมบุญมอร์โตลรเนาะทางระบุที่ภาพประกาศในสกัดโพสต์ไปเปลนของเจ้าเด้อเนาะนะสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องไปไปแล้วสบายดีพี่น้องของเบอร์ชิปปุ่นเนาะเข็นมาแห้งแล้วไป